สิบนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีวันที่หกของการค้นหาผู้รอดชีวิตหรือแม้กระทั่งถ้าจะเสียชีวิต ก็พบร่าง หลังจากที่ตอนนี้ตัวเลขยังยืนยันนะครับว่ายังค้นหาอีกยี่สิบสามนาย ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้พบหนึ่ง วันนี้พบร่างผู้เสียชีวิตยืนยันอีกหนึ่งแต่ยังต้องพิสูจน์อัตลักษณ์ ก็ยังต้องมีความหวังกันนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมายืนยันแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกไป ตอน แปดโมงสามสิบแปดนาทีเครื่องบินลาดตระเวนตรวจพบวัตถุลอยน้ำคาดว่าจะเป็นคนเสียชีวิตหนึ่งนาย เรือหลวงกระบุรีเดินทางเข้าตรวจสอบ
นี่จาก ทวิตเตอร์ กองทัพเรือนะคะ
และล่าสุด สิบโมงสิบสี่นาที
ทวิตเตอร์ กองทัพเรือเช่นเดียวกันค่ะที่ทวีตนะคะว่าเรือหลวงกระบุรีพบร่างผู้เสียชีวิตหนึ่งนายและเก็บกู้ร่างผู้เสียชีวิตนำส่งเรือหลวงตากสินเดินทางกลับมาพิสูจน์อัตลักษณ์ต่อไปค่ะ
ขณะที่เช้าวันนี้ครับทุกผู้ชมครับ ชาวประมงก็ยังพบแพชูชีพกับอุปกรณ์ดำรงชีพกลางทะเล ยังพบคือพบทุกวันเลย
อืม
เช้านี้พบบริเวณเกาะพิทักษ์ที่ตำบลบางน้ำจืดเขตอำเภอหลังสวน ประมงก็ช่วยกันลากเอาแพชูชีพเข้าฝั่ง ตรวจสอบในแพพบเสื้อชูชีพหนึ่งชุด
แล้วมีอักษรเขียนอยู่บนเสื้อด้วยค่ะว่าจ่าพนักงานเรดาร์สาม พี โอ วี จุดห้าหนึ่งสอง แบบนี้นะคะ
นอกจากนี้ ยังพบถุงชูชีพอีกหลายชุดอยู่บนแพด้วย
แต่ไม่พบลูกเรือสุโขทัยแม้แต่คนเดียวค่ะ
นี่ นี่เราเจอทุกวันจริงๆ แต่ก็ยังไม่พบอะไร ท่านผู้ชมฮะ เมื่อวานนี้เนี่ย สรุปทบทวนสักนิดหนึ่ง เมื่อวานตอนประมาณสักทุ่มหนึ่ง เรือหลวงบางระจัน นำร่าง ขึ้นมา ที่ฝั่งท่าเรือประจวบ หลังจากที่ไปพบลอยขึ้นมาเหนือน้ำบริเวณจุดที่เรือสุโขทัยจมสู่ใต้ทะเล ในรัศมีประมาณสักสามร้อยเมตร ระหว่างปฏิบัติภารกิจตรวจสำรวจพื้นที่เรือร่ม ร่วมกับยานใต้น้ำซีฟ็อก แล้วก็นำขึ้นฝั่ง ทันทีที่นำมาไว้ท่าเรือพนักงานสอบสวนโรงพักบางสะพานกับฝ่ายปกครองรวมถึงแพทย์โรงพยาบาลหัวหินเข้าไปชันสูตรเบื้องต้น ตอนนี้ยังไม่ยืนยัน ขณะที่ท่านพลเรือเอกปกครองบนทัพรินโฆษกกองทัพเรือก็บอกนะครับว่า เรือหลวงบางระจัน กำลังเร่งพิสูจน์ทราบในพื้นที่เรือจมซึ่ง ตอน สี่โมงสิบห้านาทีเนี่ยจึงพบร่างของมนุษย์เนี่ยตูน
ลอยน้ำอยู่บริเวณที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางค่ะหลังจากนั้นก็ได้นำร่างขึ้นเรือและเดินทางกลับเข้าที่ท่าเรือบางสะพานและดำเนินการส่งพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลต่อไป
อืม
ซึ่งนอกจากการพบร่างเมื่อวานนี้นะคะยังพบคราบน้ำมันลอยขึ้นสามจุดด้วยนะคะอันนี้พบจากการลาดตระเวนของทั้งเรือและอากาศยาน
อืม
จุดแรกก็คืออยู่บริเวณเรือหลวงสุโขทัยอับปางนั่นแหละค่ะขนาดความยาวของคราบน้ำมันประมาณหนึ่งไมล์
อืม
ส่วนจุดที่สองกับจุดที่สามเนี่ยห่างออกไปนะคะห่างฝั่งออกไปแล้วก็มีการกำหนดเป็นพิกัดออกมาจุดที่สองเนี่ยขนาดความยาว ศูนย์จุดห้า ไมล์จุดที่สามขนาดความยาวของคราบน้ำมัน ศูนย์จุดสอง ไมล์กองทัพเรือก็ได้จัดเรือและอากาศยานลาดตระเวนและเฝ้าติดตามคราบน้ำมันต่อเนื่องเพื่อเตรียมการในการขจัด
อืม